<laughs> อันนี้ก็เป็นการเพาะเห็ดนางฟ้าค่ะ
อ่าเล่าเล่าค่ะ อืม
คุณลุงก็สอนวิธีทำแล้วก็เอ่อให้พวกเราลองทำกันด้วยอะค่ะ
คือคือชาวบ้านเขาคือทำจริงๆเป็นกิจวัตรที่เขาทำขายทำเป็นอาชีพอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็ได้ไปศึกษาเยอะแยะเลยอ่าเรากลับมาเรื่องของเราต่ออ่ะไปไปที่ไหนกันต่อนะคะ
ค่ะ ก็เมื่อกี้ก็คือดูจากวันแรก วี ที อาร์ วันแรกกับวันสุดท้าย
อ่าค่ะ ค่ะ
มันต่างยังไงในความรู้สึกของเรา ก็คืออย่างวันสุดท้ายที่ฝ้ายดู
อืม
พูดไปเราก็เหมือนเวอร์ค่ะ แต่ว่า จริงๆเหมือนเราเกิดความเข้าใจมากขึ้นว่าถึง คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงที่มันเกี่ยวกับการเกษตรที่เราไปเรียนรู้มาเนี่ยเหมือนเรื่องไกลตัว
อืม
แต่จริงๆแล้วถ้าเรามองลึกลงไปแล้วก็ทำความเข้าใจเนี่ย แต่ละความรู้ที่เขาแฝงมามันทำให้เรานำมาปรับใช้ได้อะค่ะ อย่างเรื่องของการแบ่งปัน
อืม ค่ะ
เรื่องของการรู้จักพอแล้วก็เห็นคุณค่าของทรัพยากรที่อยู่รอบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วมันทำให้เรา
ค่ะ
เหมือนรักประเทศมากขึ้นนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาก็จะเน้นถึงเรื่องการที่เกษตรกรส่วนใหญ่ที่พอเริ่มยากจนเนี่ยก็เริ่มจะขายที่ดินให้ชาวต่างชาติ
อืม อืมค่ะ
เขาก็บอกว่าสักวันหนึ่งเนี่ยธงชาติไทยไม่รู้จะไปปักที่ไหน
อืม
เพราะว่าพื้นเอ่อเพราะว่าที่ดินที่เรามีเนี่ยขายให้ชาวต่างชาติไปหมด แล้วคนไทยเองก็ต้องไปเป็นลูกจ้าง
อืม
โดยที่ชาวต่างชาติเนี่ยมาเป็นนายจ้าง
อืม อื
ถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาไว้แล้วใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อืมอันนี้พูดจากใจเลยนะคะแบบว่าไม่มีสคริปต์เนี่ยพูดจากใจจริงๆค่ะแล้วพูดถึงว่าตอนแรกที่ที่น้องฝ้ายบอกว่าฉันไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับเกษตรกรรมเท่าไหร่เนี่ยแล้วเศรษฐกิจพอเพียงจะช่วยอะไรกับคนเมืองในความคิดของน้องปุยฝ้ายหลังจากกลับมาแล้ว
ค่ะ ช่วยอะไรกับคนเมืองฝ้ายว่าคนที่เขาได้ไปสัมผัสเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของแนวความคิด ที่ที่มันจะเปลี่ยนไปมากขึ้น
อืม ค่ะ
จากที่อย่างตัวฝ้ายเองเนี่ยฝ้ายอยู่ฝ้ายก็แบบ น้ำมันแพงเหรอผักแพงเหรอก็ไม่เกี่ยวกับเราก็ก็ซื้อซื้อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือเราเราก็จะรู้สึกว่าเรายังมีเงินที่จะซื้อ
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะเนื่องในเนื่องในเนื่องในที่ว่าอ่ะพี่อาจจะไม่มีโอกาสไปสัมผัสตรงนั้นพี่อยากให้ฝ้ายอ่าเหมือน
ค่ะ
แนะนำหรือถ่ายทอดความคิดให้พี่นิดนึงเออพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเศรษฐกิจพอเพียงกับชีวิตคนเมืองอ่ะพี่จะทำยังไงได้บ้างถ้าพี่ไม่ได้ไปปลูกผักจริง
ค่ะ ค่ะก็คือจริงๆเพราะว่ามันไม่จำเป็นที่เราต้องปลูกผักแต่ให้เราเห็นคุณค่าของทรัพยากร
ๆค่ะ
เพราะที่นี่ที่เราไปเนี่ยเขาสอนให้เรารู้ว่าทรัพยากรนี่ช่วยพวกเราอยู่นะคะทุกวันเนี่ยแต่เรากลับไปทำลายเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เขาบอกว่าถ้าเรารักป่าป่าก็รักเราเหมือนกันซึ่งทำให้พวกเราเชื่อเพราะว่าการที่เราได้อยู่ในสังคมเมืองพอไปเจอแบบนี้ค่ะ เราไปเห็นความ อุดมสมบูรณ์แล้วก็เห็นประโยชน์จริงๆเพราะว่าชาวบ้านที่นั่นไม่มีตรงไหนเลยที่ไม่มีประโยชน์
อืม
อย่างเพาะเพาะเห็ดเนี่ยค่ะเห็ดนางฟ้า
ค่ะ
ตัวตัวดินแล้วก็ตัวกาบมะพร้าวเนี่ยค่ะที่เขาเหลือเนี่ย
อืมอืมอืม
เขาก็เอาไปทำปุ๋ยได้อีกปุ๋ยเอ่อเป็นปุ๋ยชีวภาพอะค่ะ
อืม ค่ะ
ที่เขาทำกันเองแล้วก็ เหมือนเอาไปโยนน้ำหรือว่าเอาไปฝังดินจะทำให้ดินตรงนั้นเนี่ยมีคุณค่ามีประโยชน์มากขึ้น
อ
ซึ่งจืริงๆแล้วหลักๆของการที่เขาให้แนวคิดพวกเราก็คือการเห็นคุณค่าของทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวแล้วก็การแบ่งปัน
ม
เพราะชาวบ้านที่นั่นเนี่ยเขาไม่จำเป็นว่าบ้านเราปลูกปลูกอันนี้ต้องขายอย่างเดียวคือคือใครมีอะไรก็เอามาแชร์กันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
มันทำให้เราเข้าใจว่าจริงๆเนี่ยเรามีทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยไม่ได้เพื่อการหาประโยชน์จากเขาอย่างเดียว หาเงินเข้ากระเป๋าอย่างเดียว
อืม ค่ะ
แต่มันเหมือนเป็นทรัพย์สินอีกอย่างหนึ่งที่ ทำให้ทั้งทั้งตัวชาวบ้านเองแล้วก็ทั้งประเทศเนี่ย เหมือนมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ
ค่ะอืม
จริงๆมันเยอะมากที่ที่แบบที่ได้ไปสัมผัสแล้วรู้สึกว่า เออเข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแต่ตอนนี้พี่อยากรู้ว่าอ่าพอน้องๆไปอยู่ในที่ที่ไม่มีไฟแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างปรับตัวกันยังไง
โหตอนแรกลำบากมากค่ะ ลำบากแต่ว่า คือ คือ ชาวบ้านก็น่ารักอะค่ะคือคือแบบ เหมือนแบบพวกเขาก็พยายามช่วยช่วยเหลือทุกอย่างที่ที่พวกเราแบบไม่ไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างตอนที่ไปไปคืนที่สามอะค่ะไปพัก
อืม อืมอืม
ข้างบนเอ่อ จากพระโตขึ้นไปประมาณ
อืม
ยี่สิบสามสิบโลอะค่ะใช่ก็คือ
คือขึ้นเขา ลึกไปอีก
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แล้วคือแบบ
อื
เขาบอกว่าไม่มีไฟฟ้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันจะมีลานกิจกรรมที่เราต้องไปทำกิจกรรมร่วมกัน
ม ค่ะ
ตอนนั้นเวลาสักประมาณสี่ทุ่มพวกเขาก็บอกเฮ้ยรีบๆหน่อยไฟจะตัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะจะมีแบบว่าเหมือนเครื่องปั่นไฟ
อืม อืม
จากธรรมชาติที่ใช้พลังงานน้ำอะไรเงี้ยค่ะให้พวกเราได้ใช้ไฟกันชั่วคราวเขาก็บอกว่าเออรีบๆหน่อยนะไฟใกล้หมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่พวกเราก็รู้สึกืว่าเออหมดก็ไม่เป็นไรจุดเทียนกันก็ได้ค่ะหลังๆเราก็รู้สึกว่ามันมันจริงๆแล้วไฟฟ้ามันไม่ใช่ปัจจัยหลักๆแล้วที่เราจะแบบ
ค่ะ อ๋ อ อืม อ ม
จะคิดว่าเราจะอยู่ได้หรือไม่ได้
อืมพอกลับมาน้องปุยฝ้ายก็ไม่เปิดไฟที่ห้องเลยจุดเทียนเอา
<laughs> เปิดค่ะแต่ว่าพอพอพอคราวนี้เรากลับไปที่ห้องอันไหนไม่จำเป็นก็ปิด
<laughs> เออ
แล้วก็แบบ อย่างคือสบู่อะไรเงี้ยค่ะเวลาไฟใช้อ่ะปกติก้อนเล็กๆไฟก็ทิ้งแล้วแต่นี้ไฟก็จะมาแปะบนก้อนใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆมันกลับมาแล้วมันซึมซับแล้วเราได้ไปเรียนเรื่องเกษตรสี่ชั้นอะไรเงี้ยค่ะ
คือคืออะไรคะ
เกษตรสี่ชั้นคือเอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนทำสองได้สี่
อ่ะอันนี้พี่พี่ไม่เข้าใจต้องเรียนท่านวิทยากรค่ะ
คล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือสมมติเรามีที่ดิน เรามีเรามีที่ดินอยู่ร้อยไร่
อืม
ทั้งร้อยไร่เราปลูกมังคุดอย่างเดียว
อืม
ก็มังคุดก็จะขึ้นเฉพาะฤดูของเขาแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ผลผลิตแค่ฤดูเดียวแต่เกษตรสี่ชั้นก็คือว่าชั้นที่หนึ่งปลูกพืชใต้ดินก็คือเป็นประเภทหัวค่ะ
อ่า ค่ะ อืมอืม
ไว้ข้างล่างคือชั้นที่หนึ่ง
อืมค่ะ
ชั้นที่สองคือเป็นประเภทไม้ล้มลุกยืนต้นที่ที่พวก ใบกะเพราก็ได้
อืม
ใบใบ ต้นอะไรนะคะที่พวกขมิ้นพวกอะไรก็ได้ที่ใช้ดอกใช้อะไรกินได้ค่ะ
อืมอืม ค่ะ
ชั้นที่สามก็จะเป็นพวกมังคุดทุเรียนเงาะที่เป็นต้นกลางๆหน่อยค่ะ
ค่ะ
ชั้นที่สี่ก็จะเป็นพวกหมากพวกปาล์มก็คือปลูกในร้อยไร่ทั้งสี่อย่าง ผลผลิตที่ออกมาก็คือได้ตลอดปีแล้วไม่จำเป็นต้องรอมังคุดแค่ฤดูเดียว
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออพี่ฟังแล้วพี่ทึ่งมากเลยนะคะในมุมมุมของน้องที่เป็นเด็กในเมืองเนี่ยทราบรายละเอียดอย่างนี้เหมือนกับว่าเออเหมือนเหมือนไปอยู่นานน่ะแต่ว่าเออแค่ไม่กี่วันนี่น้องได้ขนาดนี้แล้วน้องพูด ซึ่งใน detail ในทางทฤษฎีนี้ได้ได้เยอะมากค่ะพอดีว่าเวลารายการพี่เนี่ยค่อนข้างจะน้อยอยากให้น้องปุยฝ้ายฝากบอกเพื่อนๆนิดนึงค่ะเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงการนำมาปรับใช้ในมุมมองปุยฝ้ายที่อยากบอกเพื่อนๆนะคะ
ค่ะก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะคะ เอ่ออย่าคิดว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นเรื่องของการเกษตรอย่างเดียวแล้วก็เป็นเรื่องไกลตัวนะคะเพราะว่าฝ้ายเชื่อว่าทุกๆคนต้องช่วยกันจริงๆแล้วเศรษฐกิจพอเพียงอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละค่ะแต่ว่าบางครั้งพวกเรามองไม่เห็นก็คือการรู้จักประหยัดแล้วก็เห็นคุณค่าของทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่อยู่รอบๆตัว ช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะคะแล้วคืออยากให้ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะอย่าลืมเห็นคุณค่าด้วยค่ะแล้วเขาก็จะให้ ประโยชน์ให้คุณอย่างที่เราคาดไม่ถึงค่ะเพราะว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ย มีประโยชน์กับเราจริงๆยังไงอยากจะให้ช่วยกันประหยัดแล้วก็ รู้รู้คุณค่าของทรัพยากรด้วยอะค่ะ
ค่ะแล้วเพื่อนๆจะไปติดตามเรียลิตี้ของหนูได้ เมื่อไหร่คะประมาณ
กัน เอ่อก็น่าจะประมาณเดือนกันยาค่ะพวกพวกเราก็รอดูเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันเดี๋ยวเห็นพร้อมกันใช่ไหมคะทุกอย่างที่อยู่ในเรียลิตี้นั่นคือไม่มีบทบ่นคือบ่นจริงโกรธคือโกรธจริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เวลาเหนื่อยก็แบบโวยวายก็โวยวายจริงแบบบางทีอันไหนไม่ได้ก็แบบไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืมค่ะอันนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันประมาณเดือนกันยานะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องปุยฝ้าย เอ เอฟ สี่ มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะทางรายการยังมีโอกาสได้คุยกับน้องๆรุ่นต่อมาค่ะน้องกี เอ เอฟ ห้า นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนค่ะ